เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ร่วมงานเขาดาวไอคอนสยามเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เตรียมตัวเป็นยังไง
นี่เป็นปีที่สามแล้ว
เออ
ที่อยู่ไอคอนก็เตรียมตัวมามีเพลงพิเศษด้วยแล้วก็เตรียมโชว์มาแบบว่า รับรองทุกคนน่าจะมัน
เออ ปีนี้แตกต่างกว่าสองปีที่ผ่านมาแน่นอน
ใช่ปีก็ทุกๆปีก็จะมีเพลงใหม่เพราะว่าก็จะมีเพลงที่ปล่อยมาระหว่างนั้นแล้วก็มีเพลงที่เลือกมาเฉพาะช่วงปีใหม่
เออ เออสำหรับโชว์ปีนี้มันแบบเราคิดอะไรเป็นพิเศษนอกเหนือมาอยู่แล้วที่จะโชว์ให้แฟนๆได้ดู
แน่นอนแน่นอน
ก็ต้องตื่นเต้นไหมอันนี้ถามจริงๆแบบกว่าสองปีที่แล้วกว่าสองครั้งที่ผ่านมา
นี่ ผมว่าเป็นคนทำอะไรไม่ดีก็ตื่นเต้นก็พยายามจะไม่ตื่นเต้นแหละแต่ทุกปีก็มีแบบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่า
เออ
แต่ละแต่ละครั้งที่มาสเปนก็ใหญ่เนาะแล้วก็คนก็มาแบบเป็นเยอะมากอะไรเงี้ยก็คือก็ตื่นเต้นแล้วก็หวังว่า
เออ
ขึ้นเวทีก็จะหายตื่นเต้น
เนาะแต่แอบเห็นเวทีไหมคะว่าปีนี้แบบเขาแบบยิ่งใหญ่
เห็นนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีแบบเอฟเฟกต์อะไรที่แบบว่า
มาก เออ
คือเจ๋งเลย
เออเป็นว่ามีแบบ อ่ะเรียกว่าอะไร
ลิฟต์มีลิฟต์
ลิฟต์เออลิฟต์ขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็เป็น
เป็น
ของไอคอนก็จัดเจ๋งทุกปี
ใช่เนาะถ้าปีหน้าเขาเชิญอีกมีเจฟอีก
ทุกปี ก็คงจะมา
มาเนาะ
ใช่ครับ
เออโอเคค่ะที่ผ่านมาเดี๋ยวเรารีวิวกันหน่อย recap ชีวิต JeffSatur ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับแฟนๆได้ฟังนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่เราแบบรู้สึกประทับใจแล้วเป็นสิ่งที่แบบ
ปีนี้เป็นปีที่เราได้ทำคอนเดี่ยวครั้งแรกเนาะที่แบงค์รีนาแล้วก็ได้ทัวร์ไปในประเทศที่เราไม่เคยไปมาก่อนด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มันเป็นปีที่น่าจดจำมากตั้งแต่ต้นปีจนสุดท้ายปลายปีทั้งแบบ
เออ เออ
Universe หรือว่ามันมีหลายการหลายเหตุการณ์มาก
เออใช่ หลายอย่าง เออ
ก็เป็นปีที่สนุกมากแล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะสนุกไปกันค่อยๆไปด้วยกันเลย
เรียกว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเจฟเกิดขึ้นเยอะมากปีนี้
ใช่ผมว่าเป็นปีแห่งการ featuring ด้วย
เออ
feat คนนู้น feat คนนี้อะไรเงี้ยเยอะมากใช่
เยอะมากเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างพอเราไป feat คนนั้นทีคนนี้ทีแบบแต่ละเพลงในปีที่ผ่านมามันแบบ
ก็ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับรู้สึกว่าการได้แบบว่าพี่คนนู้นคนนี้แล้วมันก็ inspire เราด้วย ว่ารู้สึกว่าปีนี้ก็แอบรู้สึกปล่อยเพลงน้อยไปหน่อยอยากทำงานเพลงเยอะมากขึ้น
เออ เออเอาจริงๆแบบถ้าเรียกว่างานหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่เจฟได้ทำอะคิดว่ามันแบบให้อะไรกับตัวเราในปีที่ผ่านมาแบบโอ้ยงาน เวลาเราเรียนรู้งานอะไรหลายๆอย่าง
ต่างๆก็มาในที่ต่างๆมีปีหนึ่งที่พาเราไปหลายๆที่อย่างที่เราได้เห็นก็ มันมันเหมือนมันเป็นแบบ puzzle ที่ค่อยๆเติมเต็มลงเรื่อยๆแล้วก็มันเป็นแฟนด้วยที่ได้
เออทีนี้พูดถึงเรื่องแฟนๆเนาะแบบรู้สึกไงบ้างที่ตั้งแต่มีเจฟซาเตอร์รวมไปถึงปีที่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยไอปีหกแปดเนี่ยที่แบบแฟนๆทุกคนแบบให้การ support เราดีมากสนับสนุนเราอย่างรวมไปถึงคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันก็โอ้โหการที่เรามาถึงจุดนี้ได้ต้องบอกว่า เจ็บคอใช่ไหมไม่ไหวแล้วครับ ก็ก็ว่ามันจุดนี้ได้ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับก็เราให้เขารัก ก็เราเดินทางมาด้วยกัน คือ ที่เขาก็เป็นสิ่งเพราะฉะนั้นผมว่าไม่ต้องเป็นแฟนเขา ก็จะขอบคุณเขามากที่สุดที่เขายังอยู่ยังคอยเดินทางมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
ว่า คือหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะแบบการเป็นศิลปินมันจะต้องเป็นยังไงวะการจะต้องเป็นติ่งที่ดีคือเป็นยังไงแบบอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
เออ
คือการที่เรามาเป็นติ่งอ่ะมันไม่ใช่การมาทำงาน คือ enjoy ตัวเองมีความสุขมาก
เออ
แล้วก็เดินไปไม่ต้องแบบกดดันว่าตัวเองต้องทำอะไร
เออ
เราแค่มาฟังเพลงมาเจอแค่นี้แล้วก็ขอบคุณที่เป็น ตัวสำคัญสำคัญ
เออ
ที่เดินทางด้วยกัน
คิดว่าปีหกแปดเป็นอะไรที่ท้าทายสิ่งไหนที่มันท้าทายที่สุดสำหรับเราสำหรับเจฟแบบ อันนี้แหละท้าทายไม่ปีหกแปดที่ทำมาแบบโอ้
ปีหน้าใช่ไหม แต่
challenge มากๆเลยสำหรับเรา
Miss Universe จริงๆอันนั้นเป็นงานที่ตื่นเต้นสุดแล้วเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ควบคุมไม่ค่อยได้ แล้ว
เออ
แบบ เราต้องสนุกก็ฝึก ก็เป็นงานที่
เออจริงๆแอบอยากรู้ว่าเคล็ดลับของศิลปินเวลาต้องเจออะไรที่มันแบบอย่างที่เจฟบอกอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ เรามี เรายังไงหนึ่งสองสามสี่เราปรับความคิดเรายังไง
เชื่อว่าถ้ามันมีไมค์กับผมอะผมเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์เราต้องเชื่ออย่างนั้นก่อนแล้วก็ที่เหลือเราไป survive เราต้อง prepare ตัวเองให้ดีที่สุดให้แบบความที่สุดของเราดูอะไรเงี้ยพอเราซ้อมไปเต็มที่แบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ยพอไปถึงเวทีมันก็จะลดลงแหละแต่ว่ามันก็จะอยู่ในร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ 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 เออแต่อย่างถ้าสมมติว่าแบบเคสตัวอย่างที่เราเห็นกันหลายๆเคสอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบศิลปินหลายคนอาจจะแบบ อายกตัวอย่างก็ได้อย่างเคสวีที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราเจออย่างนั้นจริงๆอาชีพของเราเป็นศิลปินก็ต้อง ทำ The show must go on ให้ดีที่สุด
ใช่เพราะว่าบางทีมันเป็นหน้างาน
เออ
เออแล้วก็เราก็ต้อง perform ให้มันดีที่สุดมันอาจจะออกไม่เป็นเพราะว่ามันมีอะไรควบคุมไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดของมัน
เออ เออ เออค่ะปีหน้าในปีหกเก้านี้มีอะไรที่เจฟอยากทำเป็นพิเศษไหมคะหลายๆอย่าง
ปีหน้า ปีหน้าเป็นปีของการ แสดงนะครับแล้วก็เชื่อว่า มีหลายๆโปรเจกต์ที่ไม่ได้นะเอาแต่ว่าก็ แล้วก็มี มีหลายๆแบรนด์ด้วยเพราะฉะนั้นปีหน้าเป็นปีของการที่แบบร่างกายต้องพร้อมมากๆช่วงนี้ก็แบบ ลีนฟิตเพื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปีหน้าเพราะว่า
หรอ
หนัก
แสดงว่าปีหน้าแฟนๆได้เห็นแบบ ร่างทองเจฟหรือเปล่า
ร้อน ได้ในปีนี้เลย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำหรับเรา
ใช่ใช่ใช่
ที่เราทำไมถึงคิดอยากจะแบบฟิตตัวเอง
บทแบบที่ได้รับ ต้องใช้จริงๆแล้วก็เรื่องของ การที่ต้องแบบ เอ่อไปไอรอนแมนด้วยมันต้องใช้เรื่องร่างกายหายใจ
อ่าก็เดี๋ยวดูแลตัวเนาะอ่ะท้ายที่สุดเจฟสวัสดีปีใหม่แล้วก็อวยพรแฟนๆนิดนึงค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในปีหน้า ขอให้ แบบได้ใช้ชีวิตที่อยากใช้แล้วก็ขอให้สิ่งที่มันแย่ๆในปีนี้ หายไปขอให้เรื่องแย่ๆที่มันทำให้เราแบบว่ามันมีความเก่งขึ้นปีหน้าเราก็ อยู่มันได้อย่างชิวๆแล้วก็ขอให้ ความฝันที่ ค่อยๆพัฒนาทำไปด้วยกันค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำ
โอเคขอบคุณค่ะเสิร์ฟนะ